สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมูมีความจริงเรื่องนึงจะมาบอกนะคะ พี่หมูไม่ใช่ครูสอนภาษาสวีเดนโดยตรง แต่จริงๆแล้วพี่หมูเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ค่ะ นะ พี่หมูก็เลยมีความคิดว่าพี่หมูอยากจะมาสอนคณิตศาสตร์เบื้องต้นเป็นภาษาสวีเดนให้ คนที่สนใจนะคะ พี่หมูจะเริ่มต้นที่ De fyra räknesätten นะ คืออะไรบ้างคะ ก็คือการบวก ลบ คูณ หาร นั่นเองค่ะ นะ แปลว่า สี่ เซตในการ จัดการตัวเลขนะคะ ในการคำนวณ นะ มีอะไรบ้าง มีคำแรกเลยค่ะ addition คือการบวกค่ะ นะ เวลาที่อะไรบวกอะไรก็จะใช้คำว่า plus นะคะ คำต่อไปค่ะ subtraktion คำนี้แปลว่าการลบนะคะ เวลาที่เขาเอาตัวเลขอะไรมาลบอะไรก็จะใช้คำว่า minus นะคะ คำต่อไปคือคำว่าคูณ multiplikation ค่ะ เวลาที่เอาตัวเลขมาคูณกัน เราใช้คำว่า gånger นะคะ อันต่อไปค่ะ อันสุดท้าย division แปลว่าหารค่ะ เวลาเอาตัวเลขอะไรมาหารอะไร เราใช้คำว่า delar นะคะ วันนี้เอาแค่สี่เครื่องหมายไปก่อน นะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่ม เขียนมาบอกกัน ถ้าชอบใจก็กดหัวใจให้พี่หมูด้วย นะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆ แชร์คลิปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มาติดตามพี่หมูอีก แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ